สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เคลื่อนไหวหลังแสดงจุดยืน หมอของขวัญเคลื่อนไหวแล้วหลังนกสินจัยอัพรูปโปรไฟล์ แสดงจุดยืนชัดเจน ต้องบอกว่าล่าสุดหมอของขวัญนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังนกสินจัย เปลี่ยนรูปโปรไฟล์แสดงจุดยืนชัดเจน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้รุ่นใหญ่ของวงการอย่างนกสินจัยนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วอีกครั้ง เปลี่ยนรูปโปรไฟล์แสดงจุดยืนชัดเจน โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ Instagram Save 112 ท่ามกลางกระแสการเมืองที่ร้อนแรง และล่าสุดหมอของขวัญนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังนกสินจัยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แสดงจุดยืนชัดเจนโดยหมอของขวัญนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า นกอยู่ข้างพิธานะคะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเป็นคนของประชาชนคนเคารพเสียงประชาชนนะคะคุณพี่ ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียง แต่ส้มรักพิธาค่ะ ไม่มีอะไรเหนือความคาดหมายสำหรับกลุ่มดารากลุ่มหนึ่งครับ Save 11 12 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ